ในชีวิตของเรานะคะ คนบางคนเราเลือกได้ แต่กับบางคนเลือกไม่ได้ก็ต้องเลี่ยง แต่ถ้าเลือกไม่ได้เลี่ยงก็ไม่ได้ จะรับมือกับคนลบๆยังไงดี วันนี้มีวิธีมาแนะนำค่ะ ข้อแรกรักษาระยะห่าง หากจำเป็นจะต้องทำงานด้วยกัน หรือจำเป็นต้องอยู่ร่วมกัน ก็ทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ ช่วยเหลือในขอบเขตของตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาใจใส่ให้มากความ สอง อย่าไปเป็นพวกเดียวกันกับเขา คนคิดลบนะคะ เขาจะคอยหาพวกพ้องเพื่อมาเสริมเขาเสมอค่ะ อาจจะมาในรูปแบบของการบ่นนู่นนั่นนี่ ติเตียนคนนู้นคนนี้อยู่เรื่อยๆ มองหาข้อเสียอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ได้มองหาเพื่อแก้ไขหรือพัฒนานะคะ มองหามาเพื่อเป็นหัวข้อในการสนทนาค่ะ ฉะนั้นอย่าไปคล้อยตามหรือแสดงความคิดเห็น เพราะเมื่อไหร่ที่เราทำนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นพวกเดียวกันกับเขาทันที สาม อย่าไปโฟกัสค่ะ เมื่อคนเหล่านั้นนะคะ แสดงอะไรลบๆออกมา แล้วเราไปสนใจเนี่ย มันก็เหมือนกับเราไปให้ค่าให้ความสำคัญ มันก็จะยิ่งลุกลามมากขึ้น ฉะนั้นค่ะ อย่าไปสนใจเขามากเกินเมื่อเขาทำอะไรไม่ดี แต่เปลี่ยนมาให้ความสนใจเมื่อเขาทำอะไรดีๆ แล้วเขาก็จะค่อยๆรู้ตัวเองค่ะ ว่าคนอื่นเนี่ยให้คุณค่าเขากับเรื่องอะไร สี่ ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ให้รักษาความบวกของตัวเองเอาไว้เสมอ ไม่ว่าจะเจอความลบประเภทไหนก็ตามนะคะ อย่าให้มันกลืนความบวกของเราไปได้ มีความสุขเชื่อมั่น แล้วก็ตั้งใจรักษาสิ่งดีๆเอาไว้ หากเราแข็งแกร่งมากพอ ก็จะไม่มีใครมาทำอะไรเราได้ค่ะ และที่มากไปกว่านั้นก็คือความบวกบวกของเราเนี่ยแหละ จะแผ่ไปยังคนรอบข้างให้เขาได้รับสิ่งดีๆตามไปด้วย